กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกับช่องสาวๆ in Sweden ย้ำมาโชว์ให้อีกแล้วนะจ๊ะนะทุกคนมื้อนี้สาวเรือหน่อยได้กับข้าวเมนูแซ่บๆมาทุกฝากทุกคนนะจ๊ะนะทุกคนจ้ามื้อนี้ได้ หมูสามชั้นมาย่าง ย่างนี่แหละจ้ะทุกคนจ้าปิ้งย่างนะจ๊ะเนาะแล้วก็เนื้อสดๆจ้ะทุกคนจ้า แซ่บอร่อยมากมายนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้าพุ่นนะแดงๆเฮ็ดจึงครึ่งนะจ๊ะเนาะซิมเบิ่งแล้วเผ็ดเผ็ดจ้ะพี่น้องจ้า น้ำจิ้มแจ่วนะจ๊ะเนาะทุกคนน้ำจิ้มมะขามเปียกจ้ะทุกคนจ้าแล้วก็ นี่อันนี้ก็ไว้ เรามาลองจะทาเนาะจ้ะเนาะเวลาเฮาย่างเฮาเก่ามานั่น ทานะจ๊ะทุกคนจ้ามาเว้าหลายก็ห้างนะจ๊ะเนาะขั้นแรกเฮาก็สิติดนี่เลยนะจ๊ะเนาะติดเตาซะก่อนติดอันเตาย่างก่อนจ้ะพี่น้องจ๋าสั่นสิบ่ได้กินนะจ๊ะเนาะมามาเด้อจ้ะทุกคนจ้ามาแซ่บมานัวกับสาวเรือหน่อยนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะทุกคนติดเตาแล้วกันนะ ใส่เวลาจักหน่อยจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวกลับมาเบิ่งใหม่นะจ๊ะเนาะให้เพิ่น จวดๆก่อนนะจ๊ะเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะแซ่บอร่อยอีกแล้วนะจ๊ะเนาะมา สีสันน่ารับประทานจริงๆ อืม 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 โอ้ น้ำจิ้มแซ่บ ไหลไหล นี่ อืม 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 น้ำจิ้มแซ่บ ฮะ โอ้ มาลองหมูสามชั้นจ้ะทุกคนจ้า นี่ย่างไม่ต้องสุกนะจ๊ะ อืม อ่า อืม อืม ลองน้ำจิ้มอันนี้จ้ะทุกคนจ๋าขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะน้ำจิ้มตั้งเทิงนี่บ่ได้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าอืม จับไปจ้ะ อืม แซ่บ แซ่บอะ อืม ติดปากติดคอแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ว้าย มาคักเถอะเนาะมาคักเถอะเนาะนี่นี่ห่อผักจ้ะ อืม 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 ว่า เปิด ลดไฟหน่อยนึง มา แจ่ว อืม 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 ร้อนค่ะทุกคนค่ะโอ้ย บวบจีน อืมฝนกำลังสิลงเม็ดจ้ะทุกคนมาเด้อจ้ะทุกคนจ้ะมาแสบแสบนัวนัวไปน้ำสาวหน่อยนะจ๊ะนะโอ้ วันนี้อดข้าวเที่ยงทั้งวันนะจ๊ะเนาะ เพื่อมาสิ่งนี้จ้ะทุกคนจ้ะมา น้ำจิ้มเยิ้มๆน้ำจิ้มเยิ้มๆ ยั่วๆจ้า อืม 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 แมงวันหัวเขียวจ้ะทุกคนจ้ะ นะ อืม อืมหนับ อืม มา ทุกคนจ๋าฮ้อนโพดโพนะจ๊ะเนาะอยู่ข้างในบ้านจ้ะทุกคนโอ้ อืมเดี๋ยวปากรวบรวบ อืมบ่กล้ากินนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ฮ้อน เพิ่นฮ้อนจ้ะพี่น้องเช้าแล้วหน่อยก็ ขออนุญาต ใส่ถ้วยใส่จานไว้คอยเนาะจ้ะน้องท่านน่ะเดี๋ยวปากโค้งจ้ะฟันปลอมหักพอดีจ้ะพี่น้องจ้าฮ้อนหลาย คุณนะอุ้ยงามๆพี่น้องเอ้ยคุณนะ ทุกคนจ๋ามาเด้อจ้ะ ใส่ตะเกียบบ่ค่อยเป็นขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า แถวหน่อยกับตะเกียบบ่ค่อยเข้ากันดีปานใดจ้ะ นะลุยปุดลุยแปดโอ้ยเอา ใส่ทั้งนี้ อยู่ห่างไฟก่อนทุกคนจางสั่นบ่ได้เลย <coughs> ฟงดงดง โอ้ยเด่นเข้าตาได้ไหม นี่ หุ้ย คลิปนี้ก็ตัดหลายเทื่อนะเด้อจ้ะทุกคนจ้ะเพราะว่าสาวละหน่อยอัน ใส่ฟันปลอมแล้ว อันผักกระติดหน้าติดหลังแล้วจ้ะเนาะทุกคนจ้าบางเทื่อก็ต้องถอดทำความสะอาดนะจ้ะเนาะอยู่ทั้งหน้านี่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้าติดหน้าติดหลังจ้ะพี่น้องแต่อันถ้าเฮาบ่ทำความสะอาดเลยมันก็เบิ่งเป็นตาขี้เดียดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้าเข้าใจนะจ้ะเนาะ มา สุกแล้ว สุกบ่สุกก็ กินได้เสยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะเพิ่นผ่านไฟมาแล้วจ้ะผ่านความร้อนมาแล้ว อืม เยิ้มๆจ้ะทุกคนพุ่นนะอุ้ยต้นใหญ่ใหญ่ ลมปากเบิ่งนะ อืม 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 แซ่บ ฮ่าฮ้อน ปิดแล้วจ้ะ ฮ้อนหลาย ฟงหน้าฟงหลัง เรามาลองน้ำจิ้มอันนี้กันจ้ะทุกคนจ้ะน้ำจิ้มมะขามเปียกนะจ๊ะนะใส่งาดำ อืม โอ้ยอันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ อืม บ่กล้า น้ำตาผ้าหน่วยห่อนไรเผ็ดน้ำ ตอนสุดท้ายจ้ะทุกคนจ้ะแซ่บสวย โอเคจ้ะทุกคนจ๋ากราบขอบบุญขอบคุณมากมายเนาะจ้ะเนาะที่เขามารับชมชมและรับเบิ่งช่องสาวๆ in Sweden ย้ำมาโชว์ให้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าเหยียบแม่นได้ให้เนาะจ้ะเนาะแต่กะแซ่บโผดโผเลยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ อร่อยมากมายเลยเนาะจ้ะเนาะกับอืม ปิ้งย่างนี่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าโดนๆกินเทื่อเนาะจ้ะเนาะไปแล้วเนาะจ้ะเนาะสวัสดีเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้า